ครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mao4K Gamer ครับ ขณะนี้เราอยู่ในเกม Ni no Kuni Cross Worlds ครับผมกับสาวน่ารักคนนี้ นะเราเนี่ยกำลังจะไปหาแท่น บูชาอัคคี นะซึ่งเราเจอยังไม่เจอดีกว่านะกำลังจะไปสำรวจชายหาดฝั่งตะวันออก นะเราไปชายหาดฝั่งตะวันออกกันดีกว่าครับผมเพื่อไปสำรวจแท่นบูชาอัคคีกับเจ้าเบรสนะที่ขณะนี้ก็รออยู่ที่ ชายหาดฝั่งตะวันออกแล้ว นะ ไป วิ่งไป วิ่งกันยาวๆไป นะครับผม เราก็ต้องวิ่งไปครับ นะโดยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง นะไป วิ่งไปวิ่งไป เย้ ท่านกลับมาแล้วเร็วอย่างที่คิดไว้เลย อ่ะข้าทราบข่าวจากหัวหน้าเรื่องที่อนุญาตให้ไปสำรวจชายฝั่งตะวันออกแล้ว เอ้ยดีแล้วล่ะที่ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์นะ เรื่องเล็กน้อยน่ะไม่ต้องใส่ใจหรอกเอาล่ะเบรสตอนนี้พวกเราจะต้องทำยังไงต่อไปล่ะ อ้ายข้าคิดว่าจะแบ่งงานที่ต้องทำน่าจะดีกว่านะ ข้าจะไปสำรวจทางซ้ายจากที่นี่ท่านช่วยไปสำรวจดูทางขวาให้ทีนะ อ๋อเจ้านั่นใช้งานคนเก่งจริงๆ ข้าจะนำหน้าเองตามมาสิ อ่ะไปเลยคู่ไป สำรวจ ไปเลย ดูเหมือนที่นี่ยังไม่มีอะไรผิดปกติอย่ามัวเสียเวลากันเลยไปที่อื่นกันเถอะ ที่นี่ไม่มีอะไรผิดปกติครับไปหาดีกว่าเผื่อที่อื่นจะมีซากโบราณสถานอยู่ จะได้ ลงทุนรุงแรงเฮ้ยโอ้วิวสวยใช้ได้เลยแฮะ ที่แบบนี้เนี่ยในอดีตคงจะมีผู้คนเคยอาศัยอยู่ใช่ไหม คนพวกนั้นเนี่ยไปไหนกันแล้วล่ะ โอ้นี่ไม่ใช่เวลามาชมวิวสินะไปตรวจดูที่อื่นกันเถอะ ใช่ไม่ใช่เวลามาชมวิว โอ้ทะเลนี่ ข้าก็เพิ่งจะเคยเห็นทะเลกับตาเป็นครั้งแรกนี่แหละ ถ้าไม่ใช่เพราะงานที่พวกเราต้องทำแล้วก็ ที่นี่นะคือที่ที่ข้าอยากจะมาพักผ่อนละ เอ้ย สำรวจทางนี้ทั่วแล้วแต่ก็ไม่เจออะไรเป็นพิเศษเลยเราไปหาเบรสกันเถอะ เบรสครับกลับไปหาเบรส เอ้ยไม่เห็นเบรสเลยแฮะ เฮ้ยทางนี้ทางนี้มาเร็วเข้า ดูท่าทางจะเจออะไรบางอย่างนะรีบไปดูกันเถอะ ไปรีบไป เรียกแล้วเราก็ไปครับ เอาเจอแล้วล่ะข้าหาเจอแล้ว เอาถ้างั้นก็รีบนำทางสิไปกันเลย ไปไหน อยู่ไหน ไหนหรือฮือฮือฮ่าฮ่า อยู่ไหนหรือ แท่นบูชาอัคคีเนี่ย นี่เหรอ แต่แท่น นี่ไงล่ะ ฮะนี่คือแท่นบูชาอัคคีกันเหรอ
Yeah, that's right.
ใช่ถูกต้องแล้วล่ะ แล้วก็สามารถไปที่วิหารอัคคีผ่านประตูบานนี้ได้นะ หืม เอ๋นี่มันแค่เสาหินไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เฮ้ยไม่ใช่เสาธรรมดาหรอกนะไหนดูสิมันเก่ามากเลยอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด
Mm-hmm.
แต่ถ้าแปลจากเนื้อหาแล้วก็จะต้องทำให้อุปกรณ์บางอย่างทำงานน่ะ
Mm.
และอุปกรณ์ที่ว่าก็คงจะเป็นเตาไฟ3อันที่เห็นอยู่บนแผ่นหินบนหน้าผานั่นแหละ ต้องตามหาเตาไฟแล้วจุดไฟใช่ไหม
Hmm.
ถูกแล้วแหละตำแหน่งของเตาไฟอยู่ที่ พวกเราดูเอาไว้ล่วงหน้าแล้วตอนจัดการพวกปีศาจแล้วล่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่เราเอง เตาไฟที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือทางโน้น ไปจุดเตา อังโล นะจุดเตาไฟบูชามังกรไฟ โอ้ละจุดไฟเป็นไม่ขีดเลยทีเดียว นะ โอ้มีไฟขึ้นทันทีเลยแฮะ ไปต่อครับผมตำแหน่งเตาไฟอันถัดไปก็อยู่ตรงโน้น ไปเลย นะไปดูท่าจุดไฟดีกว่าเนาะ อยากเห็นท่าจุดไฟอ่ะ ใกล้ๆเลย ท่าจุดไฟ ชุบ แบบเสียดสีกับพื้น ท่าจุดไฟใช้ได้เลยเนี่ย โอ้โหดีละเหลืออีกอย่างนึงเหลืออีกอันนึง เตาไฟอันสุดท้ายอยู่ตรงโน้น มาเลยท่าจุดไฟ เงิน ท่าจุดไฟ ชุบน่ารัก เอาดูเหมือนว่าไฟจะติดแล้วนะรีบไปแท่นบูชากันเถอะติดแล้วแท่นบูชาไฟ บูชาไฟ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  ไป เราต้องไปที่แท่นบูชาอัคคี หรือ พวกเราจุดไฟครบทุกอันแล้วนะแล้วทำไมไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยล่ะ
This can't be!
นี่แปลความหมายผิดกันเหรอไม่น่าเป็นไปได้นะ อะ พื้นดินสะเทือนล่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ อะไรบางอย่างกำลังทำงาน โอ้โหโอ้โหพุ่งแบบ โอ้โหไปรวมกัน แล้วก็ โอ้โห โอ้กลายเป็นประตูมิติแห่งไฟ โอ้โห ประตูมิติแห่งไฟ
<laughs>
โอ้ น่าจะไปที่วิหารอัคคีผ่านที่นั่นได้นะ
Right then, let's go
เฮ้ยนี่ล่ะไปกันเถอะไปวิหารอัคคีกัน
Temple!
เอาล่ะไป เรานำเหรอ มันให้เรานำเหรอ นี่คือวิหารอัคคีงั้นสินะ โอ้ ว้าว
Ta-da!
เฮ้ยยินดีต้อนรับแทนแทนแทน ได้วิหารอัคคีมาแล้ว ยอดไปเลย นี่คือวิหารอัคคีงั้นเหรอ
Hmm.
เฮ้ยเรื่องนั้นข้าก็ไม่แน่ใจนะแต่ถึงจะไม่ใช่วิหารอัคคีก็ไม่เป็นไรเพราะนี่คือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่เพียงพอแล้ว
Oh, the ruins are calling me!
รีบเข้าไปดูสิไปตรวจสอบกันเลยว่าที่นี่ใช่วิหารอัคคีจริงหรือเปล่า เอาละเราต้องไปตรวจสอบแล้วสินะ
Ah!
การค้นพบวิหารอัคคีเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้า เฮ้ยมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเหรอ
Yeah,
เฮ้ย แน่นอนสินี่เป็นการค้นพบโบราณสถานเก่าแก่ลับที่ไม่มีใครเคยค้นพบมาก่อนนี่คือเหตุผลที่ต้องมีนักวิชาการอย่างข้าอยู่
that's right.
ว้าว โอ้ ในที่แบบนี้ก็มีปีศาจเยอะแยะไปหมดเลยแฮะ
Mm.
ที่ซากโบราณมักจะมีพวกปีศาจที่ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์อยู่เนี่ย ปีศาจพวกนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ตั้งใจที่จะปกป้องซากโบราณ ไม่มีวิธีที่จะหลีกเลี่ยงพวกปีศาจได้เลยใช่ไหม ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละฝากด้วยนะ เฮ้ยมาถึงที่นี่แล้วก็คงล้มเลิกไม่ได้แล้วล่ะเอาละมาพยายามกันอีกครั้งเถอะ ไปครับพยายามกันอีกสักครั้ง ไปสู้กันเข้าไป เรียบร้อย
<sighs>
เฮ้ยตอนนี้ไม่มีพวกปีศาจแล้วใช่ไหม
Come on, come on!
แค่นี้ ตอนนี้แค่เข้าไปข้างในอีกนิดก็จะเป็นการค้นพบแห่งประวัติศาสตร์แล้วตื่นเต้นจังเลยรีบตามมาเร็วเข้า เดี๋ยวสิเจ้าคนไม่วางแผนรอด้วยไปคนเดียวอันตราย ไม่ได้การละพวกเราเองก็รีบเข้าไปข้างในวิหารกันเถอะ ไปเข้าไปข้างในวิหารครับผม เป็นไงอะเข้าไปแล้ว หายโอ้วิหารเฮ้ยอะไรเนี่ยแป๊บนึง วิหารนี่มันอะไรครับนี่ โอ้อนุบิส นี่คือวิหารอัคคีงั้นเหรอ มีที่แบบนี้ด้วยเหรอ ว่าแต่เจ้านั่นอยู่ที่ไหนกันแน่น่ะ
Oh, the ruins are
ซากโบราณกำลังเรียกแกอยู่ รวดเร็วเฉพาะในเวลาแบบนี้กันเหรอ ช่วยไม่ได้นะรีบตามไปกันเถอะ นะครับเราต้องรีบตามไป นะแต่ก่อนหน้านั้นผมขอดูหน่อยสิมันคืออะไรครับนี่ โอ้ โอ้ โอ้ฉากนี้น่าถ่ายรูป วิ่งไป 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 วิหารอัคคีผู้ค้นพบซากโบราณที่ยิ่งใหญ่นี่คือครั้งแรกของข้าสินะ นี่พูดให้มันถูกสิไม่ใช่เจ้าแต่พวกเราต่างหาก เฮ้ยจริงด้วยพวกเราไปหาเจอด้วยกันนี่นา <laughs> เราหาเจอด้วยกันจะมาเคลมว่าเป็นของตัวเองคนเดียวได้ยังไงฮะ ใช่ไหมใช่ไหม ไปกันต่อดีกว่า ยังไงก็ตาม รังของผู้พิทักษ์แห่งไฟนั่นอยู่ที่ไหนสักแห่งที่นี่งั้นเหรอ
Mm.
โอ้ไม่ใช่หรอก ที่นี่เนี่ยเป็นแค่สถานที่สำหรับสักการะมังกรผู้พิทักษ์แห่งไฟเท่านั้น
Mm-hmm.
แต่จะต้องมีข้อมูลและบันทึกสำคัญเกี่ยวกับอิกนิสมังกรผู้พิทักษ์แห่งไฟเหลืออยู่อย่างแน่นอน เพราะงั้นมาเริ่มค้นหากันอย่างจริงจังตั้งแต่ตอนนี้กันเถอะ นะจริงจังนะจริงจังนะ ไปค้นหาอย่างจริงจังไป ค้นหาอย่างจริงจังให้เขาหน่อยครับ ไหนดูสิ เฮ้ย เอ๋นี่มันแตกกระจายไปแล้วนี่ แต่ถึงไม่แตกก็คงจะดูไม่ออก
Hmm.
ไหนดูซิวิหารอัคคีอาโด ส่วนท้ายมีอะไรบางอย่างบังอยู่เลยมองไม่ค่อยเห็น ลองแกะดูได้ไหมนะ เฮ้ย เจ้านั่นพึมพำอะไรอยู่น่ะ พวกเราเองก็ลองหาอย่างอื่นดูกันเถอะ นั่นสิ เฮ้ยโอ้ นี่อะไรน่ะ คืออะไรครับนี่ เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย
Wait a minute!
โอ้ เดี๋ยวก่อน โอ
Whoa.
้
This must be
นี่มัน
perfectly preserved
ศิลาแผ่นนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ เอ้า หาเจอจริงๆด้วย ศิลาแห่งไฟ ฮะ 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 เรียบร้อยกับดัก อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น ฮะ อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น โอ้โห มาแล้วครับผม ปีศาจตัวใหญ่ เห็นแล้วไม่รู้เรื่องไงว่าต้องทำยังไงหนีไป มาแล้ว ปีศาจอาดอ วิ่งเลยครับ โอ้ อาคู วิ่ง เร็วเข้า วิ่ง วิ่งครับ วิ่งยาวๆ ไปแล้ว หนีไป เบรสไม่ทันแล้ว ต้องใช้แรงทำให้ไข่แตกออกมา ไง เอาไง โอ้โห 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 เพียบ โอ้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆก็ลมพับไปแบบนั้นล่ะ เฮ้ย เบรสแกเป็นไร ต้องรีบหนีแล้ว มันกำลังจะมา เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ไม่มีเวลาแล้ว รีบจัดการกันเถอะ ผ่านเร็ว รีบไป รีบผ่าน ตัดไม่ยั้ง นู่นก็มาแล้ว ดูเหมือนว่าจะเหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ตามหลังมาติดๆแล้วช่วยด้วย นี่ไม่ใช่เวลาจะมาโดนทุบตีนะ รีบลุกขึ้น มาเร็ว ถ้าข้ามสะพานเห็นตรงนู้นไป ก็จะสามารถข้ามไปแท่นบูชาอัคคี เฮ้ย เหนื่อยจัง ขาของข้า เอ้ย โอ้ย โอ้ย ตามมันติดเลย แน่น
Got you a present!
นี่ของขวัญ ระเบิดสะพาน ร่วงสิครับ ร่วง เป็นไงบ้างน่ะ
We made it!
รอดแล้ว ดีใจกันมาก โบราณสถานพังเจ๊งเรียบร้อย
I thought I was goner for sure.
เกือบ ตายซะแล้ว ใช่ เกือบตายแล้วไง เกือบตายแล้ว เกือบตายแล้วครับผม งามากจริงเชียว
Ooh.
แต่ถึงอย่างนั้นก็โชคดีนะ แผ่นหินที่มีเบาะแสเกี่ยวกับรังของอิกนิสเขียนเอาไว้ก็ปกติดีด้วย
Let's see.
ไหนดูสิ โอ้
Aha!
อย่างนี้นี่เอง อ๋อ เจออะไรเข้าเหรอ
Mm-hmm.
ถ้าพูดแบบสรุปก็คือเนื้อหาบนแผ่นหินหมายถึงทิศเหนือของพื้นที่นี้ เอ๊ะ แค่นั้นเองเหรอ
Yeah, that's
ไอ้ ถ้าสรุปก็มีเท่านี้ เนื้อหาที่เหลือดูเหมือนจะเป็นเนื้อเพลงสรรเสริญมังกรผู้พิทักษ์แห่งไฟ เฮ้ย เดี๋ยวสิ อุตส่าห์เสี่ยงชีวิตมาแต่ได้ข้อมูลมาแค่นี้เนี่ยนะ
Mm-hmm.
เฮ้ย ใจเย็นๆก่อน แต่ถึงอย่างนั้นก็ทำให้ขอบเขตการสำรวจแคบลงไม่ใช่เหรอ พักหายใจแล้วออกเดินทางกันต่อเถอะ ก่อนอื่นต้องออกไปจากชายหาดนี้ก่อน อ๋อ โอ้ไปกัน ทำไมอยู่ๆเจ้าตัวใหญ่ยักษ์นั้นถึงได้ปรากฏตัวนะ ตัวใหญ่ อ๋อ อาดอสินะ อะไรนะ เจ้ารู้จักเจ้านั่นเหรอ ถ้าตามบันทึกซากโบราณก่อนหน้านี้คือสถานที่มังกรผู้พิทักษ์ และผู้คนสร้างสิ่งนี้เพื่อรำลึกถึงสิ่งนั้น การที่อาดอตื่นขึ้นนั่นคือ โอ้โห ดูเหมือนเจ้าจะรู้อะไรบางอย่างนะ ถ้าดึงเครื่องรางที่กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นออกอันนึงนั่นก็คือผนึกของอาดอ เฮ้ย เจ้าคือผู้ร้ายนี่เอง ไปดึงผนึกของอาดอออกมาครับ เยี่ยมมาก เฮ้ย เหนื่อยจัง ขอพักสักแป๊บแล้วค่อยไปต่อเถอะ
Come on, come on!
เฮ้ย ไปต่ออีกนิดก็พอแล้ว รังของอิกนิสอาจจะอยู่ใกล้มากแล้วก็ได้ ไม่มีเวลามามัวพักหรอกนะ ก็ได้ก็ได้นำทางไปสิ โอ้ย คณะสำรวจอาคณา ปัญหาการขาดแคลนกำลังคน หมายความว่ายังไงเหรอ มันเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับให้คนอย่างเจ้าทำงานนะสิ ดูเหมือนท่านจะยังไม่รู้นะ เห็นแบบนี้ข้าเป็นผู้มีความสามารถสูง แม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็ตาม อะไรเนี่ย เจ้ายังมีสติดีอยู่หรือเปล่า ฮะ ท่านหัวหน้า
It's time to go back.
ได้เวลากลับแล้วล่ะเรด คนในทีมของเจ้าไปกันหมดแล้วนะ
This can't be!
ไม่ได้นะ ตอนนี้ข้ากำลังจะได้การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์เลยนะ
I'll be counting on you.
การขุดค้นซากโบราณไว้ค่อยทำทีหลังก็ได้ ตอนนี้คือเวลาที่ต้องทำตามคำสั่งของเบื้องบน แต่ว่า เจ้าคงไม่อยากถูกลากตัวไปเหมือนครั้งที่แล้วหรอกใช่ไหม นะ ขอแค่เรื่องนั้นนะ เอ้ยก็ได้ข้าเข้าใจแล้ว
Wise decision.
เจ้าคิดดีแล้วล่ะ
Mm.
เดี๋ยวก่อนนะข้าขอล่ำลาพวกเขาก่อน
Yes.
ก็ได้แต่แค่แป๊บเดียวนะ
Hmm.
ก็นะข้าไม่สามารถไปกับพวกท่านได้ด้วยเหตุผลนี้แหละ เฮ้ยนี่มันไม่กระหันไปหน่อยเหรอ
Mm-hmm.
ข้าเตรียมใจไว้แล้วล่ะได้โปรดช่วยตามหารังมังกรผู้พิทักษ์แห่งไฟแทนข้าด้วย
Hang on.
อ๋อจริงสิท่านอาจต้องใช้แผ่นหินอัคคีก็ได้นะท่านเอาไปสิ ถ้าได้เจอกันอีกต้องเล่าเรื่องราวหลังจากนั้นให้ข้าฟังด้วยนะ ก็ได้ก็ได้ ไปจริงๆซะแล้ว เจ้านั่นดูไม่เหมือนคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคาดไม่ถึงเลยแฮะ เอาละครับผมนะสุดท้ายเบสก็ถูกเรียกตัวกลับนะครับผม นะ เรียกตัวกลับกระทันหันเลยเบสนะทำให้เราต้องไปหาอิกนิวกัน แค่พวกเรานะครับผมนะเพราะนั้นเรารู้แล้วว่ารังนี้อยู่ทางทิศเหนือของชายหาดแห่งนี้ นะเพราะนั้นเราก็จะไปทางทิศเหนือของชายหาดแห่งนี้นะครับผมเพื่อดูว่ารังอิกนิวเนี่ยจะอยู่ตรงนั้นจริงหรือไม่ นะแต่จะอยู่ตรงนั้นจริงหรือไม่เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกัน part ต่อไปนะครับผมว่า จะเป็นตรงนั้นจริงหรือเปล่านะหรือว่าเราต้องไปหากันต่อไป นะกับ Ni no Kuni Cross Worlds ครับนะสำหรับผม Mao4K Gamer ก็ต้องขอลาทุกคนตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ไปลุ้นกันใน part ต่อไปครับผมนะสวัสดีครับ